ไม่ได้ตัดต่อคลิปไป ครับ
โอ้ยระวังตูดป้า ป้า โอ้ยระวังตูดป้า ป้า
รถเบนซ์นะครับนี่
กูเป็นขนาดนี้เลยเหี้ย
รถเบนซ์คันทะเบียนนี้นะครับผม
เออ
ชนตรูดครับ ชนตรูด
ลมเย็น
หนูเรียกประกันมาหนู
มาแล้วเอ็นเอ้ย
แป๊บนึงต้องผมตัวหา
เดี๋ยวตกอีกแน่นอน
พวก
นี่นะครับอ่ารถเบนซ์นะ
ทางมุกดาหารเพิ่งหยุดตกไปตะกี้เลยตกนิดเดียว ช่วงเข้าไปซื้อของที่แมคโครก็มาหยุดตกแล้ว ตอนนี้จะเริ่มลมเย็นๆพัดไวๆประมาณนี้ครับ
เป็นแล้วป่ะ
งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วครับถนนไทยราชนะครับเบนซ์ครับอาการน่าจะเหมือนจะเมานะครับณตอนนี้นะครับเวลานี้เลยนะครับชนตูดเต็มเต็มเลย
ไป
เจอกูตอนได้ไหม
ไว้ใจมากเกินไปก็ล้ม
เจอกูตอนนี้เลย เจอได้ไหม
อ่าไหนไหน
ไม่ไว้ใจมาก
อู่พี่อยู่ไหนอู่พี่อยู่ไหนมามา
นั่นแหละไฟสว่าง
อ่าแต่ไฟสว่างนี่นะ
เดินมาหาอู
อ่ามามา
ผมเป็นทุกวันนี้นะ
<laughs>
สังคมมันมีบทบาทมากครับในการ
เว้ย
ในการตัดในการดูว่าชีวิตคู่จะไปรอดหรือไม่รอดทุกวันนี้นะ
แม่งอะไรนักหนามา ไอ้สัตว์ รถชนแค่นี้มันขี้ไก่
ผมเป็นหลายคู่นะ สังคมแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีมันมีปัจจัยในการ
โทรหาเขาเลย แต่อะไรนักหนาว่ากูเดินมาหาเขานี่กูเดินมานี่กูไม่ได้เดินมา
ต่อยผมอยู่ถามนะ
ต่อยมวยอะไรเนี่ยเจ๊ป้า
ตอนนี้ซอยอะไร
ต่อยเหี้ยอะไรกูเดินมานี่กูเดินมานี่
ซอยยี่สิบเจ็ดบางซอยยี่สิบเจ็ด
อ่า
คุยกูดีๆคุยกูดีๆกูเดินกูเดินไปหาหาพวกกู
น้า น้าไม้นี่ใส่ผม แล้วมาน้าจะมาด่าผมทำไม
เอาเหตุผลนี่ครับอย่าเอาอย่าอารมณ์ใส่
เรียกแล้วครับ เออเดี๋ยวมึงโดนมึงโดนเมาแล้วขับแน่
เออ